พาเพื่อนๆ มาผัดเนี่ยค่ะ ผักบุ้งนานะคะ ผักบุ้งนา ใครชอบกินมั่งนะคะ อันนี้ที่เราผัดยาวๆ อย่างนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เราใส่ผงปรุงรสไป น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณเนี้ยค่ะ เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเราผัดเยอะ ผงนัว ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นะคะ ตามด้วย เต้าเจี้ยวนะคะเพื่อน แล้วต่อไปค่ะเพื่อนๆ ซอสหอยของเรานะคะ กระเทียมพริกจะตำใส่แล้วนะคะ นี่คือซอสหอยค่ะ นี่นะคะ ใส่ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย ไป นี่ค่ะเพื่อนๆ เตรียมลงกระทะ ต้องใช้กระทะใหญ่นะคะ ที่มาของกระทะใหญ่นี้ก็มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราไปซื้อกระทะเราจะเอากลางๆ ประมาณเนี้ย ประมาณให้ใหญ่ประมาณนี้เนาะ มาไว้ทำกับข้าวกิน เพราะเราชอบเนาะ พอดีไปเจอแล้วไม่มีขายค่ะ เราก็เลยได้ต้องหิ้วกระทะใหญ่สุดๆ กลับมานะคะ <laughs> ก็เลยไม่อยากไปหลายรอบค่ะ ก็เลยต้องเอามาเลยนะคะ เนี่ยที่มาของกระทะใหญ่ค่ะ <laughs> นะคะ แต่ก็ใช้ดีนะคะ เวลาเราต้องการผัด แต่ต้องมาผัดนอกบ้านค่ะ เพราะในบ้านเราไม่มีที่วางเนาะ นะคะ อ่ะ กระทะรอ กระทะรอน้ำมันร้อนนะคะ น่าจะร้อนแล้ว อ้าว ลงเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูด้วยกันนะคะ ใหญ่ตู้ น้ำราดไปนิดนึง I love you เลยค่ะ อ่ะ ผัดเลยค่ะ อันนี้ชอบกินส่วนตัวค่ะ ใครจะกินได้มั่ง ผัดทั้งก้านใครจะกินได้มั่ง นี่ชอบนะคะเพื่อนๆ กินอย่างนี้แหละอร่อย ซื้อผักบุ้งมา 2 กำค่ะ ผักบุ้งนามา 2 กำ ทำไมถึงผัดเยอะกินคนเดียว ชอบค่ะ กินไม่หมดเราก็เข้าตู้เย็นไว้กินวันหลังก็หมดนะ ส่วนมากวันเดียวก็หมดแล้วนะคะ นั่งกินไปเล่นเพลินๆ นะคะ คนชอบกินแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ เราก็ชอบกินหมดนะคะ แต่ผักบุ้งนี้เรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เราก็เลยชอบเป็นการส่วนตัว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งเสร็จแล้ว